ท่านผู้ชมที่รักขอต้อนรับเข้าสู่โลกนิยายจีนอันน่าหลงไหล อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกตอนของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นี้ บทที่สอง ขันทีน้อยผู้มีโชค เสิ่นเทียนลุกขึ้นจากเตียง ท่านลุงกุ้ย ข้าจะอาบน้ำเปลี่ยนผ้าและออกไปเดินเล่นสักหน่อย พะยะค่ะฝ่าบาท บ่าวจะไปเตรียมให้เดี๋ยวนี้ กุ้ยกงกงซาบซึ้งจนน้ำตาคลอเบ้า ในเวลาหนึ่งเดือนที่ฝ่าบาทนอนอยู่บนเตียง เขาเองก็ไม่สบายใจเช่นกัน ทุกครั้งที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกในอดีต อารมณ์ขององค์ชายสิบสามแปรปรวนอย่างยิ่ง ขอเพียงพลังปราณฟื้นฟูกลับมาเล็กน้อย เขาก็คิดจะลงจากเตียงไปหาวิชายุทธอื่นมาลองฝึกฝนต่อทันที คราวนี้เสิ่นเทียนนอนสงบนิ่งอยู่บนเตียง กุ้ยกงกงรู้สึกโล่งใจมากในตอนแรก ในที่สุดองค์ชายสิบสามก็เรียนรู้ที่จะทนุถนอมร่างกายของตนเองแล้ว พระสนมหลานที่อยู่แดนปรโลกรู้เข้า ก็คงยิ้มร่าทั่วทั้งแดนปรโลก แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปทีละนิด กุ้ยกงกงพบว่าเรื่องไม่ได้ธรรมดาเพียงนั้น พฤติกรรมขององค์ชายสิบสามน่าตกใจเกินไปแล้วกระมัง บอกให้นอนพักฟื้นอยู่บนเตียง หากไม่มีธุระใดอย่าเพ่นพ่านไปทั่ว ไม่ได้บอกให้กินดื่มถ่ายอยู่แต่บนเตียง ทุบตีให้ตายก็ไม่ยอมลงมาแม้แต่ครึ่งก้าวเสียหน่อย นี่พระองค์คิดจะทำอะไรอีก หรือว่ากลายเป็นคนติดเตียงไปแล้ว ในเวลาหนึ่งเดือนเต็มจู่ๆเสิ่นเทียนก็กลายเป็นคนสงบเสงี่ยม เรื่องนี้ผิดปกติอย่างมาก หากไม่ใช่เพราะเสิ่นเทียนเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าจะออกไปข้างนอก กุ้ยกงกงกำลังจะเชิญหมอหลวงมาแล้วเชียว มาตรวจดูสักหน่อยว่าสมองของฝ่าบาทได้รับความเสียหายจากการถูกธาตุไฟเข้าแทรกหรือไม่ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ล้างหน้าบ้วนปาก สวมชุดคลุมลายพญางูหลามขาวอันวิจิตร เกล้าผมทรงกระเรียนเหินเมฆา จากนั้นสวมรองเท้าทรายทองเหยียบเมฆ เสิ่นเทียนตกตะลึงจนแทบล้มคว่ำเพราะชายรูปงามในกระจก สง่างามไร้ที่ติ เหนือธรรมรมดาโดยกำเนิด รูปลักษณ์เช่นนี้หากอยู่ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะบากบั่นต่อสู้น้อยลง ยี่สิบ ปีแน่นอน ไม่สิ ประหยัดเวลาสู้ชีวิตได้ สองร้อย ปีเลย มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่สมบูรณ์แบบก็คือ วงแหวนที่อยู่เหนือศีรษะของเขายังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม สาดส่องจนใบหน้าของเขากลายเป็นสีดำ ราวกับหัวหน้าชนเผ่าสักผัว ต้องหาวิธีจัดการปัญหาวงแหวนสีดำที่อยู่บนหัวโดยเร็วที่สุด เสิ่นเทียนแอบสาบานในใจ ถึงเหนือศีรษะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวหนึ่งไปบ้าง แต่อย่างน้อยก็ดีกว่าจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ ในใจเต็มไปด้วยหมื่นพันความคิด ท้ายที่สุดเสิ่นเทียนก็เดินออกมาจากตำหนักใจพิสุทธิ์ สิ่งที่ต้องกล่าวถึงก็คือ ขณะที่เสิ่นเทียนเดินอยู่ในพระราชวัง ในรัศมีสิบเมตรจะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลย แม้กระทั่งผู้ขันทีและนางกำนัลในวังก็ล้วนเดินหลบไปไกล ประหนึ่งกลัวติดเชื้อเทพหายนะอย่างนั้น สายตาเช่นนั้นทำให้เสิ่นเทียนไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าเจ้าคนอับโชคคนนี้ผ่านสิบหกปีนี้มาอย่างไร ในใจของเสินเทียนแอบรู้สึกเห็นใจองค์ชายสิบสามแต่ก็ยังชื่นชมอย่างสุดซึ้งเช่นกัน เขาแค่โดนผู้อื่นมองเช่นนี้ครู่เดียวก็รู้สึกอึดอัดแทบตายแล้ว ส่วนองค์ชายสิบสามถูกผู้คนใช้สายตาเช่นนี้มองมานานสิบหกปีปรากฏว่าเขาไม่เพียงไม่ย่อท้อหรือล้มเลิกความตั้งใจกลับกันแม้ตายก็ยังต่อสู้กับโชคชะตาไม่หยุด ในขณะเดียวกันก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะถูกความมืดครอบงำจิตใจด้วย ลักษณะนิสัยของเจ้าหมอนี่เอาไปเทียบกับนารูโตะได้เลย ระหว่างที่เดินอยู่ในพระราชวังเสินเทียนคอยสังเกตวงรัศมีที่อยู่เหนือศีรษะของคนอื่นไปด้วย เขาพบว่าวงรัศมีเหนือศีรษะของขันทีและนางกำนัลส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นสีขาวและเป็นแสงที่ค่อนข้างสลัวมองแล้วธรรมดาไม่มีจุดเด่นไม่เหมือนคนที่มีโชคอันประเสริฐส่วนบรรดาขันทีและนางกำนัลที่มียศสูงกว่าหน่อยหากเทียบกันแล้วแสงจะสว่างกว่าเล็กน้อย เขาพบขันทียศสูงสองสามคนเป็นครั้งคราวอย่างเช่นหัวหน้าฝ่ายห้องเครื่องหัวหน้าฝ่ายเครื่องแต่งกายหัวหน้าฝ่ายอาชาหลวงวงรัศมีเหนือศีรษะพวกเขาเหล่านั้นจะเป็นสีเขียวอ่อนแผ่แสงสีเขียวจางๆอุดมไปด้วยพลังชีวิตเช่นเดียวกับวงรัศมีเหนือศีรษะของกุ้ยกงกง ดังนั้นสีดำแสดงถึงโชคร้าย วงรัศมีเหนือศีรษะคนทั่วไปเป็นสีขาวคนที่โชคดีจะมีวงรัศมีสีเขียวปรากฏเหนือศีรษะหรือ หรือว่าคำกล่าวแบบนั้นในชาติที่แล้วจะถูกต้อง ถ้าอยากให้ชีวิตดำรงต่อไปเหนือศีรษะจำเป็นต้องเขียวบ้าง เมื่อนึกถึงตรงนี้มุมปากของเสินเทียนอดไม่ได้ที่จะกระตุกเล็กน้อย ความคิดเช่นนี้พิเรนจริงๆ ทันใดนั้นดวงตาของเสินเทียนเพ่งมองเล็กน้อย เขาพบคนที่พิเศษคนหนึ่งเป็นขันทีน้อยที่ดูไม่มีจุดเด่นอะไร อีกฝ่ายสวมชุดขันทีรับใช้ทั่วไปที่มีตำแหน่งต่ำสุดและดูผอมแห้งซีดเซียวน่าสงสารสีหน้าก็หดหู่ แต่สิ่งที่ทำให้เสินเทียนรู้สึกว่าขัดแย้งคือวงรัศมีที่อยู่เหนือศีรษะขันทีน้อยผู้นี้ไม่ใช่สีดำไม่ใช่สีขาวและก็ไม่ใช่สีเขียววงรัศมีเหนือศีรษะของเขาเป็นสีแดงแผ่ประกายที่แสบตาราวกับดวงตะวันดูยิ่งใหญ่และมีอำนาจนัก ในสายตาของเสินเทียนขันทีน้อยผู้นี้เป็นจุดศูนย์กลางของฟ้าดินนี้อย่างสมบูรณ์ หากเปรียบเทียบกันแล้วแม้รูปลักษณ์ของเสินเทียนสง่าผ่าเผยไม่เป็นรองใครแต่ลักษณะของวงแหวนสีดำที่อยู่เหนือศีรษะกลับดูไม่ได้เลย แค่ขันทีน้อยคนเดียวแต่วงรัศมีเหนือหัวกลับโดดเด่นเกินจริงเช่นนี้ หรือว่าเขาคนนี้คือบุตรแห่งโชคชะตา เสินเทียนจ้องขันทีน้อยผู้นั้นตาไม่กระพริบมองจนอีกฝ่ายรู้สึกขนลุก แม้ขันทีน้อยเพิ่งเข้าวังมาได้ไม่นานแต่ก็เคยได้ยินเรื่องเล่าภายในวังมาบ้าง องค์ชายของตำหนักใจพิสุทธิ์ผู้นั้นเป็นบุคคลที่งามสง่าที่สุดแต่ก็โชคร้ายมากที่สุดในอาณาจักรต้าเหยียนหากไม่มีธุระอันใดจงอยู่ให้ห่างเอาไว้ ไม่เช่นนั้นชีวิตอาจตกอยู่ในอันตราย คานวองค์ชาย นึกถึงตรงนี้ขันทีน้อยคำนับอย่างรีบร้อน คิดว่าจะเดินหนีทันทีหลังจากคำนับเสร็จ ทว่าสิ่งที่เขาคิดไม่ถึงคือเสิ่นเทียนไม่ยอมให้เขาไป เจ้ามานี่หน่อย ครั้นได้ยินเสียงเรียกของเสิ่นเทียน ขันทีน้อยตกใจกลัวจนขาสั่นไปหมด องค์ชายสิบสามสั่งให้ข้าไปหา ไม่เอาน่า ข้าเป็นเพียงขันทีน้อยธรรมดาคนหนึ่ง จะกล้าล่วงเกินดาวหายนะท่านนี้ได้อย่างไร ได้ยินมาว่าถ้าเข้าใกล้องค์ชายในรัศมีสามจั้งสอง จะติดความโชคร้ายของพระองค์มา จากนั้นทุกคนรอบข้างก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เรา อาจจะถึงขั้นมีภัยคุกคามถึงชีวิต ถ้าหากเข้าใกล้มากเกินไป ไม่เท่ากับตายแน่นอนหรือ แต่หากไม่ฟังคำสั่งขององค์ชาย ดูเหมือนจะตายเร็วยิ่งกว่า พอนึกถึงว่าเข้าใกล้อาจจะตาย ไม่เข้าใกล้ก็จะตายแน่นอน ขันทีน้อยผู้มีโชคคนนี้ก็ตกใจกลัวจนแทบอยากร้องไห้